คนละกันนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Among Us นั่นเอง เย้
มา
ก็หายไปนานเลยนะ เพราะว่าเรารออันนี้อยู่
ไม่ได้จริง
ไม่ใช่อะไรหรอก เรา <laughs> เราติดเกม โอเค เริ่มเกมได้ อันนี้วิ่งเร็วมากเลยนะ อย่าเป็นนะ วู้ มาถึงเกมก็ได้เป็นเลยอะ ที่จริงไม่อยากเป็นนะ วิ่งเร็วมาก หายเพื่อน หานะนะ หาเหยื่อแรกๆก่อนดีกว่า ตัน เอ มีคนไหมนะ มันอยู่ไหนกันเนี่ย อืม มัน มันเดินเร็วมากเลยอะ เอ มีคนไหมนะ
ตรงนี้มันนี่แล้วนี่หนู
อืม
หนูตรงจ้า
อ้าว มีคนออกเกม โอ้ย อย่างนี้ก็คิวไม่สนุกอะดิ ขอแลกกันไหม
ใช่
นี่นี่ ไป ลงหลุม ชึบ โอเค ไม่รู้นะทุกคนว่าแบบนี้เราจะ ชนะหรือเปล่า ขอปิดไฟแล้วกันนะ ปิดประตูด้วย ถึงเวลา เอ๊ะ โอ้ย โอ้จะศพ เนียนๆไป โอ้
อันนี้ในนี่มันมีแค่ตรงเดียวนะ
อ้าว อ๋อ คน คิวตาย อืม ไม่พิมพ์อะไรแล้วกัน <laughs> ไม่อยากพิมพ์อะไรนะ กูดูดิ เหลือแค่สองคิวเอง ถ้าเกิดออกเกมอีกหนึ่งก็
อ้าว
คิวเดียวก็ชนะละ
อ้าวอันนี้มีตู้ อุ้ย
อ่านไม่ออก
นี่อันนี้มันมีตรงนั้นด้วยนะ
อ่ามีคนออกเกม
เอาทำไมเปลี่ยนทีอุ้ย มีหนุ่มมีหนุ่มด้วยนะ ปกติหนุ่มไม้เป็น เป็นตัว อุ้ย วัด
อ๋อ ไม่มีใครหมดใครนะทุกคน ตอนนี้ไฟก็ยังไม่ติด ไม่สามารถกดปุ่มได้ อ่าชนะ ชนะแบบออกเกมมา
มี
โอเคทุกคนก็เข้าห้องใหม่แล้วนะ คราวนี้ก็ไม่ได้ปรับอะไรรวดเร็วมาก
เอา
โอเค
มี
เรารออีกสี่คนนะ
มีสีน้ำดอก
ถึงจะเต็มสิบ เจ็ดละเจ็ดละ รออีกนิดเดียวนะทุกคน มาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เดี๋ยวไปตอนเริ่มเกมเลยดี
มีมีคนมาแน่ หนูกินที่บ้านก็ได้ วันนี้
ไปเลยเจ้าของเกมไปเลยอ่ะ
แล้ว
ไปเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาเนี่ย
จะเริ่มเกมแล้ว
ว่า
คราวนี้อยากเป็นแล้วกันอยากทำ
นี่
quest เย้ ไม่ได้เป็นดีใจมาก <laughs> บางคนก็อยากเป็นนะแต่เราไม่ค่อยอยากเป็นเท่าไหร่
ไม่มีน้ำกินตักกะโตน หนูต่อ
ก็รอนะคน ไอเล็กเตอร์ หรือเปล่าไม่รู้
ตูตา
เรียกมั่วๆไป
มีมีมีจะตู
เอากระตุก กระตุกนิดนึง
มี
สามสิบวิสามสิบวิ ไปเร็ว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 
มีนี่มันตัว เฮ้ยมีนี่แล้ว
ไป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 เร็ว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 
เอา
เร็ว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 ยี่สิบเอ้ย
เอา มีนี่มันตัวเอา
ยี่ สี่ยี่สองวิเร็วเร็วเร็ว
ตูตา
ไปเร็ว
วัด
อ่ะติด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  โอเค ติดเรียบร้อยเอ้ยมี quest วันนี้พอดีเลย โอเคกัน โอเคอยู่ตรงเออ ตรงนี้มีนิดหนึ่ง สีเขียวอยู่
มีมีเอาน้ำต้นนั้นนาน น้ำไม่มีน้ำกิน มี มีหนูยังไม่มีน้ำเลย มีหนูจะกินยัง
อะไรอะไรกัน
เอาน้ำ
พี่ไม่เอาเลยเหรอดีนะฮะ เดี๋ยวพ่อเทให้แล้วนะระวังหกนะ
อย่าคิวแล้วนะอย่าคิวนะอย่าคิวโอเคไม่คิว
อ่ากินก่อนกินก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กำลังเดินพอดีเลยเฮ้ย What the hell แล้วอยู่กับสีน้ำเงินเมื่อกี้นี้โอ้โห โอ้โห
กินน้ำวางเพื่อมันมันมา
โอ้โหชัดเจนเลย สีแดงหมดก่อนเลยครับผม อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวจะออกเกมทำไมครับเนี่ย สีเขียวก็อยู่นะ เออ สีชมพูไปปิด reactor ไม่น่าใช่สีชมพูกับสีน้ำเงินหรอกมั้ง skip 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 เอ้า น้ำเงินหมดเราทำไมอ่ะ What เฮ้ยอยู่ดีน้ำเงินมาหมดเราเฉยเลย เรากำลังทำ quest เพื่อน จะหมดเราทำไม โอ้โหมีคนใส่ร้ายเรา โอเค เอา quest กับสีชมพูแล้วกัน ไฟดับครับผม ไฟดับ หรือเปล่า โอเค ไฟเปิดแล้ว ดับมันก็ดับไม่มากนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย แล้วมีจุดสแกนตัว เพื่อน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  ฮัลโหล แล้วมีคิวอะไรหนอกนา เออ ไปตรง <laughs> เรื่องสั่นๆอะ เสียวมาก เสียวแบบฆาตกรอยู่ดี ทำอยู่ดีแล้วฆาตกรมาเนี่ย สีชมพูกระตุก โอเคทุกคน เดี๋ยวไปทำ quest ข้างบนก่อน เฮ้ยที่จริงอยากสแกนตัวมาก มีเพื่อน เพื่อนไม่ใคร อ๋อ ชมพูสแกน ชมพูมีแสง โอเคเดี๋ยวเรา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันรอกัน เราชมพูก่อน สแกนแล้วใช่ไหมเพื่อน นี่ดูเรานะ เราก็สแกนเหมือนกันเพื่อน นี่
มัน
เรามีแสง
มึงไปเนาะ เอ๊ะไป
อ้าชมพูเราเราด้วย เรากลัว ชมพูอยู่ไหน
ลงไปตายแล้วไปตรงนั้น
ไฟดับเหรอ
เอามาแล้ว
ตัง ตอนนี้ก็จะมีคนภาคมาอีกหนึ่งคนนะครับ นั่นก็คือ มีตัง <laughs> หรือว่าที่รู้ดีกันในเกมนะครับ ก็คือเจ้าแสนนั่นแหละเออ
หวาน อ่ะ
ตังพี่อ่านวิดีโออยู่ครับ ออกไปก่อนครับ โอเค อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้อีกหนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เออ เราลืมบอกไปนะทุกคน ก็จะมีตรงที่ว่าอัปเดตมานิดนึง ที่จริงก็อัปเดตมานานแล้วแหละ ใช่แล้ว แต่ของเรามันอัปเดตช้านะทุกคน นี่เดินไปดีกว่า ลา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  แล้วจากนั้นก็จะมี impostor มา kill เรา <laughs> มันเป็นเรื่องตลกมาก เพราะว่าเราอยู่กับสีชมพู สีชมพูสแกนแล้ว ปูนายอยู่ไหนอ่ะ แอดมินใช่ปะ มานี่หน่อย มาเป็นเพื่อนเราหน่อยอ่ะ เรามีตรงเนี้ย สีชมพูไม่น่าสงสัยแล้วนะ คือเขาสแกนแล้ว แล้วเขามีแสง ไง ชมพูขอบคุณที่มาเป็นเพื่อน เรามีอีกสองจุดอ่ะ มานี่
เอ้า
เอ้ยจะ ไอ้สีส้ม มันเคี้ยวต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
ใช
โอ้
โอ้มากิน
โอเคทุกคน ไม่มีอะไรอะ <laughs> ทำไมมาแค่เนี้ย โอเค ก็รอสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวข้ามไปเลยดีกว่า มาแล้วนะทุกคน รอไป เอ้ย มาแล้ว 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 สีเราไปใช้นะ ตอนนี้ก็คือสีดำนะ ใช่ คือทุกคนเชื่อ เชื่อปะ ว่าคือสีดำเนี่ย มันเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นนะ มันก็อาจจะมีแบบเป็นบ้างนะทุกคน ก็แต่ถ้าเกิดสมมติเราเป็นสีดำเนี่ย มันจะไม่ค่อยเป็นเลย ก็คือถ้าเกิดใครอยากเป็น impostor นี่ก็ ไม่แนะนำให้ให้เอาสีดำนะ ถ้าเกิดเป็นตัวเนี่ย เพราะมันจะไม่ค่อยเป็น แต่ อย่าถามเรานะว่าทำไมเราเอาเป็นตัวสีน้ำตาล เพราะว่าเราชอบ <laughs> มันเข้ากับหูแมวดีอ่ะ มันน่ารัก โอเค เดินไป เดินไปนะ แล้วก็ สีส้มเราไว้ใจนายนะ นายอย่าฆ่าเราเด็ดขาด ลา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  เดินชมดอกไม้ แล้วก็ ไปถึงแล้ว เรียบร้อย เออ ไงสีดำเราไว้ใจนาย นี่ไงเฮนรี่ รู้จักหรือเปล่า <laughs> ใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไร เออ ตรงห้อง เตอร์ ไม่ค่อยอยากพากมากนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนจะรำคาญเรา <laughs> คือถ้าเกิดเราพากนี่มันจะแบบมีเสียงแบบรำคาญรำคาญหน่อยนะทุกคน เพราะว่าลิ้นเราจะพันกันอยู่แล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์เราไม่พอ แล้วก็ น้องเนี่ยชอบชวนเราเล่นเกม Minecraft ก็เลย ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ที่จริงคืออยากสดมากเลย เอ้า เพื่อนปิดประตูใส่หน้าเรา อ้าว สีขาวรู้สึกเคยเดินผ่านกันปะ โอ้โห คิวสองอะ ใคร ใครเจอ สีชมพู เฮียทุกคนก็มันจะมีเข้ามาใหม่นะ ก็คือตรงนี้ คือตรงหน้ากากเนี่ย มันจะมีเพิ่มขึ้นมา ไม่รู้ว่าน่าจะอัปเดตเมื่อวานหรือเมื่อลืนเนี่ยแหละ เมื่อวานลืน <laughs> รู้จักไหม โหวตใครอ่ะ อ้าว สีแดงหมดแล้ว โหวตใครอ่ะ อย่าโหวตเรานะ skip ใช่ เรา เราจะ เราจะหมด skip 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 เออ <laughs> ตัวเดียว ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะทุกคน skip ไปก่อนละกัน ช่วงนี้ก็มันจะมี เอ่อ อากาศหนาวๆนะ และช่วงนี้เราก็เป็นช่วงของโรงเรียนเราก็จะสอบด้วยนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปสักเท่าไหร่ ก็อย่าหัวร้อนกับเราแล้วกัน <laughs> ดูช่องอื่นเขาไปก่อนนะ โอเค ตรงนี้ ที่จริงตรงเนี้ย มันก็สามารถแอบซุ่มดู imposter ได้นะ มันจะเป็นแบบจังหวะที่ว่ามีคนมุดท่อมาพอดีนะ เราเหลืออีกอันเดียวเอง โอเค มีคนไม่ทำ quest ตกใจสีแดง นึกว่าแต่มันกำลังจะสับใคร เสียดายนะ อันนี้มันไม่มีแบบ quest ทำรูดบัตร สีแดง สีแดง เฮ้ย <laughs> สีแดงโดนประตูอัดหน้า <laughs> สีแดงในเหลืออยู่จุดเดียวใช่ปะ เออ สีส้ม สีส้ม อ่ะ สีแดง สีแดงเอาประตูอัดหน้าตัวเองทำไมอะ มาเร็ว เนี่ย เขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ชอบเล่นเหรอ ไม่รู้อ่ะ แค่มาทำเฉยๆเอ้า แค่เปิดหรือเปล่า อย่าคิวแล้วนะ สีฟ้าไม่คิว เอ้ย น้ำเงิน น้ำเงินไม่คิวเรา ว่าเขารอกูดาว เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน เอ้ย เรามาเล่นกันเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว <laughs> เรา quest เสร็จหมดแล้วเว้ย เย่เย่ ไปดูดีกว่า ตรวจสอบด้วย
เรียกเรียกก่อน
ที่แน่ๆคือ เดี๋ยวนะ น้ำเงินชมพูแล้วก็ดำใช่ปะ เมื่อกี้น่ะ ว่าส้ม จำกันนะทุกคน นี่ไงเรามาเล่นด้วยกันด้วยเล่นด้วย เล่นด้วยเอาด้วยเอาเอา ลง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  เย้สีชมพูเราไว้ใจนายเย้เย้เย้ฮู เย้เราเล่นกันเถอะ เฮ้ยใครไม่ทำ quest เนี่ยเลยครึ่งนึงเนี่ย ผีหรือเปล่าผียังไม่ทำ quest หรือเปล่า ไม่น่าใช่อ่ะผีน่าจะออกกันหมดแล้วมั้ง สีที่น่าสงสัยที่สุดคือสีที่ว่า ไม่ได้อยู่ในวงการเรานะ น่าจะน้ำเงินหรือไม่ก็ดำอ่ะเออแต่ที่ที่เราบอกไปอ่ะตอนนั้นอ่ะ คือดำจะมี เปอร์เซ็นต์ที่น้อยมากที่จะเป็น ก็น่าจะเป็นน้ำเงินอ่ะเออสีแต่สีแดงเนี่ยมันเนี่ยมีโอกาสที่เป็นสูงอยู่นะ ก่อนที่จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มากนะทุกคน